มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนคลับเฮลั่นนะคะ สรยุทธเตรียมออกเรือนจำ สิบสี่ มีนาคมนี้ค่ะ จากกรณีที่มีรายงานว่าคณะกรรมการกรมราชทัณฑ์ได้ประชุมพิจารณาผู้ต้องขังที่เข้าเกณฑ์ได้รับการพ้นโทษ โดยในรอบนี้มีผู้ต้องขังเข้าเกณฑ์ไม่เกิน ห้าร้อย คนเท่านั้นนะคะ วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอายุธ สินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะ เปิดเผยว่าในจำนวนดังกล่าวมีนายสรยุทธสุทัศนจินดา อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังเข้าเกณฑ์ได้รับการพ้นโทษ เป็นกรณีพิเศษด้วยค่ะ โดยจะออกจากเรือนจำวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ ซึ่งผู้ที่ได้รับการพ้นโทษนั้นจะต้องติดกำไล อี เอ็ม ด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ สรยุทธได้ลดวันต้องโทษตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ ทำให้โทษของนายสรยุทธเหลือโทษจำคุก สอง ปี แปด เดือน จะพ้นโทษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ